ไม่มีเสียงระเบิดมีอะไรบ้างนะคะแต่ควบคุมได้ไม่ได้เราก็ไม่รู้แต่ละคนออกมาแล้วก็ออกมาหลายเมืองเดินทางเหนื่อยมากเดินทางเดินทางตลอด
เสียงตายมาสองวัน
สถานการณ์ในยูเครนและการดำเนินงานทางการทูตของกระทรวงการต่างประเทศ ความขัดแย้งในยูเครนเป็นปัญหาซึ่งส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อสันติภาพ ระเบียบโลกและระบบเศรษฐกิจโลก และมีแนวโน้มที่อาจจะพัฒนาไปสู่สถานการณ์ที่เลวร้ายยิ่งขึ้น ซึ่งจะยิ่งก่อให้เกิดความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สิน ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าสงครามโลก เรื่องที่มีความสำคัญเฉพาะหน้า และเป็นเรื่องที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญอย่างยิ่งคือ การช่วยเหลือคนไทยจำนวน สองร้อยห้าสิบหก คนที่อาศัยอยู่ในยูเครน ซึ่งจากการเตรียมพร้อมไว้ล่วงหน้าและความร่วมมืออย่างใกล้ชิด ระหว่างกระทรวงการต่างประเทศและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อาทิ แรงงาน กลาโหม สาธารณสุข และการบินไทย ทำให้สามารถช่วยเหลือคนไทยจำนวน สองร้อยสามสิบ คนที่ต้องการอพยพออกจากยูเครนได้ทั้งหมดเหลือเพียงคนไทยอีก ยี่สิบหก คนที่ประสงค์จะอยู่ในยูเครนกับครอบครัวหรือนายจ้างต่อไป นอกจากนั้นไทยยังได้ช่วยเหลือคนชาติอาเซียน อพยพออกมาจากยูเครน ประกอบด้วยคนฟิลิปปินส์ สิบแปด คน และคนสิงคโปร์ สอง คน ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของมิตรประเทศอาเซียน ทั้งในยามปกติและยามวิกฤต ในขณะเดียวกันไทยติดตามสถานการณ์ความขัดแย้งอย่างใกล้ชิด และได้สะท้อนความห่วงกังวล โดยการออกแถลงการณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เน้นว่าไทยสนับสนุนความพยายามในการแก้ไขสถานการณ์อย่างสันติผ่านการหารือ นอกจากนั้นไทยยังได้ผลักดันการออกแถลงการณ์ของรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียน ต่อสถานการณ์ในยูเครน เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ และ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นผลให้อาเซียนสามารถมีท่าทีร่วมกันในการกระตุ้นเตือนฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้อง เรียกร้องให้มีการหยุดยิงในทันทีหรือสงบศึก สนับสนุนการเจรจาเพื่อหาทางออกโดยสันติ โดยอาเซียนพร้อมที่จะอำนวยความสะดวกการหารือโดยสันติระหว่างทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในทุกวิถีทางที่เป็นไปได้ ในการประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยพิเศษครั้งที่ สิบเอ็ด เมื่อวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าไทยได้กล่าวถ้อยแถลงและลงคะแนนสนับสนุนร่างข้อมติร่วมกับ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ประเทศจากทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ประเทศ โดยสนับสนุนแนวทางการแก้ไขปัญหาตามกฎบัตรสหประชาชาติและกฎหมายระหว่างประเทศ ยึดมั่นในอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของรัฐสมาชิก รวมทั้งเรียกร้องให้ยุติความรุนแรงและการปะทะทางอาวุธโดยทันที ซึ่งการลงคะแนนสนับสนุนร่างข้อมติในครั้งนี้ไม่ได้ขัดต่อท่าทีของไทยที่ได้แถลงออกไปก่อนหน้านี้ และเป็นไปตามหลักการสันติวิธีและกฎหมายระหว่างประเทศที่นานาประเทศยึดถือเช่นกัน โดยไม่ประณามฝ่ายใด เพราะเห็นว่าการประณามไม่ได้ช่วยแก้ไขปัญหา แต่ให้ความสำคัญกับการหาทางออกด้วยการเจรจา และสนับสนุนการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบทั้งสองฝ่าย ในชั้นต้น ไทยได้อนุมัติการให้ความช่วยเหลือทางมนุษยธรรมแก่ยูเครนจำนวน สอง ล้านบาท โดยมอบหมายให้สถานเอกอัครราชทูตณกรุงวอร์ซอ จัดซื้อสิ่งของเพื่อมอบให้ประชาชนยูเครน ผ่านสภากาชาดยูเครน หรือองค์การระหว่างประเทศอื่นที่เหมาะสม เนื่องจากสถานการณ์ความขัดแย้งในยูเครนยังมีความไม่แน่นอนสูง และยังไม่สามารถคาดการณ์ชัดเจนว่าจะพัฒนาไปในทิศทางใด จึงมีความจำเป็นที่ทุกหน่วยงานจะต้องร่วมกันติดตาม ประเมิน และเตรียมมาตรการรองรับผลกระทบต่อไทยในทุกด้าน